Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If
สวัสดีครับผม สวัสดียามแลงครับผม ยินดีต้อนรับเลยครับ เข้าสู่ช่องอ้น Channel ครับผม วิถีชีวิตแบบบ้านๆคือเก่านะครับ พอกันยามแลงมื้อนี้ เพราะว่ายามเช้าไปธุระเบิดมื้อนะครับคัตมาครับผม อืม ไก่ก็ให้น้องไม่เฮ็ดแทนก่อน เช้านี่เดินสายตลอดทั้งเช้านี่ครับ ป้าป้าลุงไปตลาดแน่ พาน้องไปโตจังหวัดผุนแน่ เบิดมือธุระก็ได้ อืม แต่จังว่าได้มาเก็บภาพฝากพี่น้องยามแลงครับผม ก็คือเก่าละครับเก็บภาพก็ได้ กับภารกิจเฮาคือเก่ายามแลงเกลือไก่เกลือปลาคือเก่าครับผม พี่ กันหน่อยแม่นครับ ยังแต่ในซุ่มบ่ได้ปล่อยท่านปล่อยครับให้มันแข็งอีกก่อน เบิ่งพี่น้องฟ้ามืดมาแล้ว สิตกบ่บุ พาพี่น้องเบิ่งแตะไกลแตะกาอยู่นี่แหละครับ ภารกิจแต่ละมื้อก็ได้ ไก่มานำถ่ากินเหยื่อตัว หมอก็ได้ ทางคือจังดีอยู่แอดคือย่างบ่เที่ยงมันสิว่า <laughs> มันบ่ค่อยดีครับ ย่างยังบ่ทันดีปานใดอยู่ ก็มัน บัดสิว่าอั่น แอดเป็นหยังคือย่างบ่ดีบัดสิว่า บัดสิถามนะครับสงสัยบัดสิว่า ก็บ่มีหยังดอกครับประสบอุบัติเหตุครับผม ก็แต่โดนแล้วล่ะ มันนั่น ผลของการประสบอุบัติเหตุมันก็เป็นจังซี่ครับ ก็คือเสียงนะพี่น้อง เสียงก็บ่ทันค่อยดี ดีแน่ก็คือท่านตายครับโทษเด้อพี่น้อง บ่แห้งไงไหม ไก่โกนวัวพี่น้องเอ้ย คุณ ไก่อยู่ในซุ่มนั่น ลูกมันออกมากำลังแข็ง แต่ว่าก็ บ่ครบแปดนะครับแต่ก่อนมีแปดเนาะเหลือเจ็ดบ่นับ ของว่านนี่ครับ สงสัยกาขาบไปกินนั่นหนึ่งตัวหนึ่งคือ หนวกหูพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม มีแต่เสียงไก่เสียงกา นี่ที่ละฟ้ามืดพี่น้องครึ้มมาแล้ว แต่ว่าจักสิตกบ่ตกเด้อวันนี้ อืม ว่านี่ก็ถือว่าว่าสิเก็บบัวเก็บไปอยู่ครับเหมือน เดี๋ยวนี้เดียวดอกเอาไปถึงในหนึ่งนั่น คุณนะครับง่ายอยู่แล้ว อันนั้นพี่น้อง มึงสิพาให้ไปนี่ครับไปเบิ่งอีก ปุ่นอยู่เทิงปุ่นก็มี ปุ่น พี่น้องเสียวจังไหนล่ะปุ่น ถ้ามันใหญ่วะ อันนั้นพี่น้อง นี่ครับ พ่อเก็บเราคือมือเนื้อคือสิเก็บจังสิไปเก็บคือ นี่หนึ่งก็ท่านใหญ่ปานไหน มากันนั้นเลยว่าเห็นเลย บักแก้วมังกรนะพี่น้องโอ้บักแก้วมังกรมันมา บักอันนี้ยังเกาะ บักไอ้ฟักเขาเออบักฟักเขานะพี่น้อง น่าจักแต่เอาเหน็บด้วยกันหรือบ่ดู ทางนี้ก็บ่ฮู้ว่าต้นจังไรแน่นะ หน่วยหนึ่งพี่น้อง ว่าแต่มันสิเป็นบวบยาวมันบ่ยาวปานใด แต่ว่ากัดซ้ำพอกิน ว่าแต่มันเป็นบวบหอมบวบยาวบวบยาวนะพี่น้อง ก็บ่ยาว เพราะว่าก็กินคือเก่า ยาวยาวกินคือเก่าล่ะ ตอนนี้ก็หาโมงกว่าแล้วครับพี่น้องสิหกโมงแลงแล้ว แต่ก็ยังฮ้อนอยู่นี่ ฮ้อนเอาก็ฟ้าครึ้มมา สิตกบ่บุ แอดมาย่ำคำคือบ่ฝากช่องเนาะว่าสิว่า <laughs> ก็ฝากคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง กดติดตามครับกดกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะ คันกดกระดิ่งไว้นำมันก็สิแจ้งแต่แนวดังแต่แนวไปนะพี่น้องแจ้งเตือนไปนะ ที่แน่ก็กดติดตามไว้ครับ บอกต่อๆไป ถ้าอยากเบิ่งอยากเห็นในภาพวิถีบ้านๆแนวนี้นะ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา ตื่นขึ้นค่ำเข้ามาก็บ่มีหยังมากมายดอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ เกลือไก่เกลือกา นี่ก็ภาพไก่ภาพกาครับเก็บมาฝากพี่น้องทุกมื้อ อันเบื่อหรือว่า บ่อยากเบิ่งแล้วก็ทนๆเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิเบื่อปานใดก็เปิดถิ่มไว้ทนเบิ่งต่อไปฟังเอาก็ได้พี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆคือพี่น้องไอ้ เปิดฟังกลางคืนมันเด้อพี่น้องก่อนนอนครับ กล่อมอย่างดีเลย ผลลัพธ์นี่คือหลับ เปิดถิ่มไว้ฟังมึง สิบนาทีทันละเห็นผลพี่น้องเอ้ย ที่ว่าแบบนี้ได้นี่คือว่าแม่อยู่บ้านลองมาแล้วครับ ว่าให้แม่ฟังมึงลองฟังมึงว่าสั่น ใส่ แล้วเปิดถิ่มไว้คราวเดียวเท่านั้นตัว ได้ยินแต่เสียงโกนกอกกอกอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ ถือว่าเป็นแนวดีอยู่ครับพี่น้อง แม่นสิบ่มีสาระปานใดกัด กล่อมน่ะนะ ความบันเทิงแหน่จักหน่อยอ่ะนะ เบิ่งไก่เบิ่งกาไป มื้อวานนี่ก็ให้เห็นไอ้ปลาดุกน้อยเนาะ ก็บ่น้อยดอกพี่น้อง เริ่มใหญ่แล้วปลาดุกรัสเซียเฮา เลี้ยงทิ้งไว้ พอได้กินได้อยู่ครับ อันใดก็ได้ก็บักบัวบัก ฟักบักแป้งบักน้ำมื้อนี้ครับปลูกทิ้งไว้ อันใดเป็นพอกินเฮาก็จังกินครับนี่ คือบักฮุ่งบักกล้วยละปลูกทิ้งไว้ บอกหน่วยออกผลมาเฮาก็เก็บไปกิน ไปตลาดก็ซื้อเขานะพี่น้องไปตลาดก็ซื้อคือเก่า บักฮุง เจ้าขายโลเท่าไหร่บ่ตัวลูกเท่าไหร่หน่วยเท่าไหร่นี่ว่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปลูกถึงไว้นั่นนี่ละ ซ้ำมันใหญ่มันเป็น ใครก็อยู่ซื่อนะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไก่เลี้ยงกาไปซั่นละ หลายแน่ก็พอผู้ใดผู้ใดมาแต่นี่ขอ ซื้อขอจัดหยังก็ทั้งก็จัดไป ผู้ใดบ่มีกับข้าวกับน้ำมาขอแบ่งไปก็แบ่งไป ตามภาษาครับ จักจมหยังแอดเดยเพิ่นว่า จมให้ฟังไปซั่นล่ะพี่น้องบ่ให้ฟังครับ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ครับจะได้ก็ฝากเกี่ยวละอย่าลืมเด้อติดตามไว้ครับ มีหยังมีหยังก็เม่นเขามาถามได้ ในคอมเมนต์นั่นละ สนใจหยังจังสินะ ขัดข้องโอน สงสัย ต้องการหยังกัดคือเม่นเขามาได้ครับผม เอาเป็นว่าผมขอโตนครับเกลือไก่แล้ววันนี้ ทำภารกิจก่อนครับ ยังพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับผม จังไดก็ฝากนะครับเด้ออย่าลืมเด้อครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ